Where you stay? Bruh,
Huh?
where you stay?
I stay with a friend in Sun Cliff Resort.
Oh.
ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปจับนายดิมิทรีบาไบเซฟอายุ56ปีลูกครึ่งรัสเซียแคนาดาครับคนนี้ที่เที่ยวเดินไปเดินมาอยู่บนเกาะพะงันกินนอนอยู่ริมถนนมั่งริมทะเลมั่งชายคาร้านค้ามั่งบ้านคนมั่งนั่งนั่งนอนนอนทั้งวันทั้งคืนไม่ไปไหนไม่ทำอะไรบ้านก็ไม่กลับและก็เที่ยวเดินขอของกินจากชาวบ้านไปเรื่อยครับดูส่งแล้วอีล็อกก็แก๊กจังครับหรองแหลงเกินชาวบ้านเห็นแล้วมันไม่สวยงามจะมาทำตัวแบบนี้ที่บ้านเราไม่ได้ก็เลยแจ้งตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันให้มาช่วยตรวจสอบครับ อย่างที่คิดเลยครับยังแต่เบอร์นี้ครับที่คิดแล้วซื้อไม่ถูกเพราะว่าพอดูพาสปอร์ตแล้วอยู่เกิน overstay มา 1,599 วันแล้วครับหรือว่าอยู่เกินมากว่า4ปีแล้วโดยเดินทางมาเมืองไทยวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ปี 2020 ครับเวลา 13:25 น.ประเภทวีซ่า 30 วันครบกำหนดอนุญาต 26 มีนาคม ปี 2020 นะครับนี่อยู่มายัน 2024 แล้วครับยังไม่หลบบ้านหลบเมืองทีคือถ้ามาแล้วชอบเมืองไทยมาแล้วมาอีกก็ได้ครับเข้าออกให้มันถูกต้องไม่ใช่อยู่แบบตามใจกูไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ดีไม่งามมันไม่โอเคอย่าว่าแต่เมืองไทยเลยครับประเทศไหนๆในโลกนี้ก็ไม่ให้อยู่ครับถ้าเที่ยวมาเร่ร่อนอยู่แบบนี้ go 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 กลับบ้านไปก่อนแล้วค่อยมาใหม่คือตอนที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันถามนี่พี่แกตีมึนครับถามไรไม่พูดไม่เชื่อไปดูครับ
And you can checking in the system, you know, you overstay. Stop smoking. I advise you, you know, you contact in the lawyer, contact in the embassy, you know, contact in the family. You follow Thailand law. Okay?
เห็นไหมครับนั่งดูดยาเฉยมันน่าให้อยู่ต่อไหมล่ะครับแบบนี้ไม่สนใจอะไรเลยตำรวจท่องเที่ยวถามมาแต่ไหนตัวไม่แหลงบ้านอยู่ไหนตัวไม่ตอบใส่ตัวมาเดินอยู่พันนีแน่งไม่แหลงไรและตัวยังพียังนองอยู่ไหนมังนี่ ยังโลกยังเมียมังไม้นี่ผักที่ไหนนี่และใส่มาอยู่พันนีกินไรแล้วมังเหนื่อยไหมไปกับปนีรับบานกับไม่แรงเลย <laughs> ว่าแล้วก็คุมตัวไปดำเนินคดีครับแล้วก็ส่งกลับบ้านและก็หมายหัวกากบาทที่พาสปอร์ตที่วีซ่าเอาไว้เลยครับถ้ามีปัญหาแบบนี้ไม่ต้องมาอีก